สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอได้ส้มตำจ้ะ มื้อนี้ได้ส้มตำเพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่น <laughs> ได้ส้มตำกับกุ้งอ่ากุ้งสดค่ะ ลวกสะดุ้งหน่อยนึงค่ะ กับไก่อ่ากับหมูยอจ้ะแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็ มีไก่มีไก่ย่างแล้วก็หมูปิ้งเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างผักก็บ่มีหยังจ้ะมีเอ่อถั่วฝักยาวแล้วก็อันผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มะเขือ แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องกินง่ายๆ เผ็ดค่ะตำเอง มาจ้ะพี่น้องจ้ะก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ในเด้อจ้ะเด้อสิบ่ได้คลิปอ่าพลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะมาลุยกันเลยพี่น้องจ้ะหิว หิวหิวจ้ะ ตำเองพริกเป็นกำเลยจ้ะพี่น้อง ส้มตำหมูยอค่ะกุ้งสะดุ้งเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะขนมจีนหน่อยหนึง ลุย ลุยลุยลุยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ คำแรก อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง กุ้ง อืม อันหมู่รุ่นพี่เพิ่นขายส้มตำอยู่ข้างล่างจ้ะ เลยลงไปตำเอง ตำเองกินเองแซ่บเองจ้ะพี่น้อง หิวหลายหัวหมดลงจานส้มตำ <laughs> อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้องตำเอง อืม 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 หมูยอจ้ะ อืม กินน้ำไหนก็แซ่บน้ำนั้นพี่น้องตำหู อืม หมูปิ้ง เสียงพัดลมดังบือๆอยู่พี่น้อง อืม อืม เสียงเด็กน้อย พัดลมมาเล่นน้ำ แซ่บคักพี่น้องจ๋า เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง เผ็ดตายขึ้นจ้ะพี่น้อง อืม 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 ลวกพอสะดุ้งจ้ะพี่น้อง กินปากว่าพี่น้องหิว <laughs> ครับ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขนมจีน โมม อืม แก้เผ็ดจ้ะพี่น้อง หมูปิ้ง อืม โพดโพ กุ้งตัวไงพี่น้องจ๊ะอืม อืม ตามหลายหลายพี่น้อง กินบ่หมดดอก อืม แซ่บหลาย ย่านขนมจีนดีใส่ตาพี่น้องจ้าสักเดวเดวลงเนี่ย <laughs> อิ้ว อืม ต้องกินอย่างระมัดระวังนะคะ มุม อืม อืม เสียงเด็กหน่อย เสียงเด็กหน่อยให้กัน แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บเวอร์ อืม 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 ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะเด้อฝากติดตามไอ้แฟนเพจไอซ์กินมั่วพาทัวร์แฟนเพจนำแน่เด้อจ้ะเด้อ อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม เพิ่งกินเพิ่งให้ อืม เคลียร์หาหมูยอจ้ะพี่น้อง มอม อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม อืม พี่น้องจ๋า เผ็ดแล้วบัดนี้จ้ะพี่น้อง เข้ามือแรกพร้อมเลยจ้ะท้องว่างๆไม่กินส้มตำฮ้อนๆบ่แนะนำเด้อจ้ะ ผู้ใดอั่น หัวกระตื่น มากินเผ็ดๆบ่แนะนำเด้อจ้ะเด้อมันสิเฮ็ดให้เราแสบท้อง อืม อืม ต้องหาอิหยังอืมรองท้องก่อนจ้ะ ก่อนเราสิกินเผ็ดๆเนาะ หมูย่างค่ะ อิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ กุ้งกับมด หมูยอกับมดแล้วแต่เส้นหุ่ง หมูยอเหลือสามตอน คำสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม โอ้ย คำสุดท้ายจ้ะ โมม อืม อืม เอาข้าวเหนียวมาไว้ หาห้องห้องมัน บ่กินแล้วจ้ะอิ่มแล้ว อืมแซ่บ พี่น้องจ๋าเขาอิ่มแล้ว คลิปนี้จะลาไปแล้วจ้ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แน่เด้อจ้ะเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้ไอกินมั่วพาทัวร์ในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกขอบคุณทุกกำลังแรงใจละกะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ